สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะมาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูรัชนีกรกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบ คิดดีก็ได้บุญนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องงานเขียนสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ งานเขียนสร้างสรรค์นะคะ เราต้องมาดูความหมายก่อนนะคะว่าหมายถึงอะไรนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นความคิดทางปัญญาค่ะ ที่สามารถคิดได้อย่างกว้างไกลนะคะ มีความคิดหลายทิศหลายทาง คิดดัดแปลง ปรุงแต่ง ผสมผสานความคิดเดิมนะคะ เกิดเป็นความคิดใหม่ อันนำไปสู่การค้นพบสิ่งแปลกใหม่ที่มีประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ นักเรียนรู้จักไหมเอ่ยว่าใครนะคะ มีสองคนเนาะค่ะ สองคนนี้นะคะก็คือสองพี่น้องตระกูลไรท์นะคะ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษค่ะ ซึ่งเป็นสองพี่น้องที่มีความคิดสร้างสรรค์มากนะคะ เดิมนะคะ มนุษย์เรานะคะ มีความคิดนะคะ เวลาเห็นนกบิน มนุษย์เราก็บอกว่าอยากบินให้ได้เหมือนนกนะคะ นักวิทยาศาสตร์สองคนเนี่ยก็มีความพยายามนะคะ ที่จะผลิตอะไรสักอย่างนะคะ ที่จะให้มนุษย์น่ะบินในอากาศได้นะคะ ก็ทดลองนะคะ สร้างเครื่องเครื่องบินขึ้นมานะคะ จนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามนะคะ สามารถสร้างเครื่องบินได้สำเร็จนะคะ ทำให้สองพี่น้องเนี่ยเป็นที่โด่งดังมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านนี้นะคะก็คืออาเอดิสันใช่ไหมคะ เป็นผู้ที่ค้นพบการประดิษฐ์หลอดไฟเป็นครั้งแรกนะคะ ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์มากนะคะ ค่ะ เรามาดูลักษณะของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ เขาจะประดิษฐ์สิ่งใหม่ขึ้นมานะคะ อย่างตัวอย่างที่ครูยกมานะคะ อย่างเช่นการประดิษฐ์หลอดไฟของโทมัส อัลวา เอดิสันเนาะ แล้วก็การประดิษฐ์เครื่องบินนะคะ ของสองพี่น้องตระกูลไรท์นะคะ สองนะคะ ก็คือความคิดอเนกนัยค่ะ ความคิดอเนกนัยก็จะเป็นลักษณะของคนที่มีความคิดกว้าง คิดไกลนะคะ คิดหลายแง่หลายมุมนะคะ ลักษณะความคิดเช่นนี้ ก็จะนำไปสู่การคิดประดิษฐ์สิ่งที่แปลกใหม่ รวมถึงการค้นพบวิธีการแก้ปัญหาแบบใหม่ๆด้วยค่ะ ค่ะสามนะคะ ความหมายของคำว่าจินตนาการ จินตนาการคืออะไรนะคะ จินตนาการก็เป็นลักษณะสำคัญหนึ่งของความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เป็นการคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วดูเหมือนว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งอาจจะดูเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าลองทำนะคะ ความคิดสร้างสรรค์หรือจินตนาการเนี้ยก็อาจจะกลายเป็นความจริงได้ในเวลาต่อมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าจินตนาการนะคะ คิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็จะกลายเป็นจริงได้นะคะ สี่ค่ะ ความสามารถที่มองเห็นและมีปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วนะคะ เช่นนะคะ การที่เราไปเที่ยวทะเลนะคะ และเราเห็นความงดงามของทะเลนะคะ แล้วเราก็เกิดความชื่นชมนะคะ จากนั้นเราก็มีความรู้สึกตอบสนองทันทีเลยนะคะ ก็คือสามารถเขียนเป็นกลอนที่เกี่ยวกับทะเลในเวลานั้นได้เลยนะคะ อย่างเช่น กวีที่สำคัญของไทยของโลกเรานะคะ ก็คือท่านสุนทรภู่นะคะ เวลาที่ท่านเดินทางไปพบเห็นสิ่งใดนะคะ ท่านก็จะสามารถเขียนเป็นกลอนได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผู้ที่มีปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการเขียนสร้างสรรค์นะคะ ค่ะ เรามาดูองค์ประกอบของการเขียนสร้างสรรค์นะคะ ว่าจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งนะคะ ก็คือเนื้อหาค่ะ เนื้อหานะคะ ผู้เขียนอาจจะนำมาจากชีวิตจริงก็ได้ หรือประสบการณ์ของผู้เขียนเองนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น ขึ้นมาอย่างเดียวเลยนะคะ แต่งขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็นทั้งเรื่องจริง แล้วก็เรื่องแต่งอยู่รวมกันนะคะ ครูขอยกตัวอย่างนักเขียนท่านหนึ่งนะคะ มีนามปากกาว่าจุลามณีนะคะ ชื่อจริงเขาคือนิพนธ์เที่ยงธรรมนะคะ เขาเป็นนักเขียนชื่อดังนะคะ ที่เขียนบทละครโทรทัศน์ เขียนนวนิยายนะคะ ก็จะเป็นนักเขียนชาวนครสวรรค์นะคะ ซึ่งก็จะเขียนเรื่องกงกรรมนะคะ ซึ่งเป็นละครที่โด่งดังมากในช่องสามเนาะ ที่เบลล่ารานีเป็นนางเอกนะคะ แล้วก็เรื่องทุ่งเสน่หาใช่ไหมคะ วาสนารัก สุดแค้นแสนรัก ชิงชังอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นคนที่สามารถนำชีวิตจริงนะคะ บรรยากาศจริงๆนะคะ อย่างเช่นเรื่อง สุดแค้นแสนรัก หรือเรื่องทุ่งเสน่หานะคะ เขาก็จะนำท้องถิ่นที่เขาอาศัยอยู่ก็คือจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมาเป็นเนื้อเรื่องสำคัญในเหตุการณ์นะคะของละคร ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปแบบที่สองก็คือ อ่า รูปแบบในการเขียนสร้างสรรค์นะคะ ถ้าคำว่าสร้างสรรค์เราต้องไม่จำกัดรูปแบบนะคะ ถ้าจำกัดรูปแบบเราจะไม่เรียกว่าสร้างสรรค์ ผู้เขียนนะคะสามารถเลือกใช้รูปแบบตามใจชอบตามความถนัดเลยนะคะ แต่ก็จะต้องให้สอดคล้องกับเนื้อหาและก็ความมุ่งหมายของ ที่เราต้องการเสนอนะคะ อาจจะเป็นร้อยแก้วหรือว่าร้อยกรองก็ได้นะคะ ถ้าเป็นกวีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็จะนิยมสร้างสรรค์งานเขียนด้วยรูปแบบของร้อยกรองนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าจนปัจจุบันก็จะเน้นไปทางร้อยแก้วนะคะ ถ้าเป็น ร่วมสมัยก็จะเป็นนวนิยายเรื่องสั้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบหลายแง่คิดนะคะ ค่ะภาษานะคะ ภาษาของงานเขียนสร้างสรรค์นะคะ เราจะไม่จำกัดค่ะว่าภาษาต้องใช้ภาษาระดับใดนะคะ ผู้เขียนอาจจะใช้ภาษาพูดหรือภาษาเขียนก็ได้นะคะ แต่ต้องให้เหมาะสมกับรูปแบบแล้วก็ความมุ่งหมายของงานเขียนนะคะ หากเราต้องการเสนออารมณ์ความซาบซึ้งความประทับใจนะคะ เราอาจจะใช้ภาษาการเขียนแบบพรรณนาโวหารนะคะ พรรณนาให้เห็นภาพ ให้เห็นความรู้สึกของตัวละครที่ชัดเจนนะคะ บางทีถ้าเป็นคำพูดของตัวละคร เราก็ต้องเขียนเป็นคำพูดเลย บางทีอาจจะเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะ มัน มันก็ต้องเขียนนะคะ เพื่อให้งานเขียนของเรามีอรรถรสนะคะ ค่ะ ต่อไปความมุ่งหมายนะคะ ผู้เขียนนะคะอาจจะเริ่มต้นเขียนนะคะ เพื่อต้องการสื่อความคิด สื่ออารมณ์ ความรู้สึกต่อสิ่งใดหรือเหตุการณ์ใดนะคะ หรือต้องการแสดงความคิดเห็นที่มีต่อสังคม ต่อปัญหาการเมือง เศรษฐกิจอะไรเงี้ย ก็จะเขียนไปเชิงแนวนั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการเขียนมีความมุ่งหมายเพื่อโน้มน้าวใจให้คนในสังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ผู้เขียนคิดว่าเหมาะสมนะคะ คิดว่าดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้ภาษาในการเร้าใจนะคะ ในการโน้มน้าวใจมากขึ้นนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเขียนสร้างสรรค์เบื้องต้นนะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะมาเจาะลึกกันนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็ฝากเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ